นะครับวิธีการแสดงตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็จะเห็นว่า เราเริ่มต้นจาก1บวก tan กำลัง2ซีตานะครับแต่ tan ซีตามีค่าเท่ากับไซน์ซีตาส่วน cos ซีตาเพราะฉะนั้น tan กำลัง2ซีตาก็คือไซน์กำลัง2ซีตาส่วน cos กำลัง2ซีตานะเราก็แทนค่าเข้าไป แต่แล้วก็จัดพจน์ใหม่นะครับในรูปของ cos กำลัง2 cos กำลัง2ซีตาบวกไซน์กำลัง2ซีตาหารด้วย cos กำลัง2ซีตา เสร็จแล้ว ก็ บอกว่าใช้สัญลักษณ์ทางตรีโกณมิติก็คือ cos กำลัง2ซีตาบวกไซน์กำลัง2ซีตามีค่าเท่ากับ1นะครับเพราะฉะนั้นตัวข้างบนก็เลยเหลือเป็น1ข้างล่างก็เป็น เศษ1ส่วน cos กำลัง2ซีตา นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาตรงนี้แทนเข้าไป นะฮะ เอาผลตรงนี้เนี่ย เอาผลตรงนี้นะครับ แทนเข้าไปที่นี่ นะครับ1ส่วน1บวกแทนกำลัง2ซีตา นะครับเราก็จะได้ ผลลัพธ์ตรงนี้ออกมาเป็น เราจะได้ผลลัพธ์ตรงนี้ออกมาเป็น เศษ1ส่วน y ใช่ไหมครับ ของ sec ซีตา cos กำลัง2ซีตา d ซีตา ใช่ไหมครับก็คือในตรงนี้เป็น sec ซีตา cos กำลัง2ซีตา d ซีตาแต่ว่า sec ซีตามีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน cos ซีตาเพราะฉะนั้น ตัว sec ซีตาตัวนี้ก็จะหักกับ cos ซีตาไป1ตัว เราก็เลยเหลือ ผลลัพธ์ออกมาเป็น เศษ1ส่วน y cos ซีตา d ซีตา นะครับเศษ1ส่วน y cos ซีตา d ซีตา นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ส่วนที่วงเอาไว้ตรงนี้เนี่ย นะครับส่วนที่วงเอาไว้ตรงนี้ ก็คือจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน y นะครับ cos ซีตา d ซีตานั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเราเอาตัวนี้แทนเข้าไปในสูตร นะ ตัว y เป็นค่าคงตัวเราสามารถดึงออกมานอกเครื่องหมายอินทิเกรตได้ ก็เลยเหลือเป็น cos ซีตา d ซีตา อินทิเกรต cos ได้ sin นะครับเพราะฉะนั้น เราก็บอกว่า Integrate cos theta d theta จาก 0 ถึงพายส่วน 2 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ sin theta จาก 0 ถึง พายส่วน 2 นะครับ sin 0 ได้ 0 sin พายส่วน 2 ได้ 1 นะครับ ก็เลยทำให้ integrate เทอมนี้เนี่ย integrate เทอมนี้เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ 1 นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้คำตอบออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอีกนิดหนึ่งก็คืออาจจะมีคนตั้งคำถามว่า เรารู้ได้ไงว่าลิมิตของการอินทิเกรตเป็น 0 ถึงพายส่วน 2 ตอนแรกเราใช้ลิมิตของการอินทิเกรต นะครับ จะเห็นว่าเราใช้ลิมิตของการอินทิเกรต เป็น z มีค่าเท่ากับ 0 ถึง z มีค่าเท่ากับ infinite นะครับ ทีนี้เราลองมาดู จะเห็นว่าที่ z เท่ากับ 0 คือจุดนี้ ใช่ไหมครับ ที่ z เท่ากับ 0 คือจุดนี้ เพราะฉะนั้น มุมซีตาเนี่ยวัด จากแนวตั้ง นะคือแนวแกน y ไปยังเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างจุด P นะครับไปถึงตัวประจุ dq นะฮะเพราะฉะนั้นที่ตำแหน่ง z เท่ากับ 0 เส้นที่เชื่อมต่อก็คือเส้นนี้ เพราะฉะนั้นที่ตำแหน่งนี้ z เท่ากับ 0 มันก็หมายความว่าซีตามีค่าเท่ากับ 0 ด้วย ต่อมาเมื่อเราขยับ z ออกไปนะครับซีตาก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ มันจะเห็นว่ายิ่ง z ห่างออกไปเท่าไหร่ซีตาก็จะยิ่งมีค่า เพิ่มขึ้นเท่านั้น นะฮะ ในกรณีที่ z ยิ่งห่างไปมากๆซีตาก็จะยิ่งมีค่าเข้าใกล้ พายส่วน 2 หรือว่าแนวเส้นตรงนี้ นะฮะ เป็นแนวเส้นตั้งฉาก เมื่อ z เข้าใกล้ infinite ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่ามุมซีตาจะมีค่าเข้าใกล้ พายส่วน 2 เมื่อ z เข้าใกล้ infinite นั้นเมื่อเราเปลี่ยนตัวแปรในการอินทิเกรตจาก z มาเป็นซีตา มันก็เลยทำให้ลิมิตของการอินทิเกรตเปลี่ยนไปจาก z เท่ากับ 0 ถึง z เท่ากับ infinite เป็นซีตาเท่ากับ 0 ถึงซีตาเท่ากับพายส่วน 2 นะครับ แล้วก็เลยทำให้เราได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้ นะฮะ ในปัญหานี้เรากำหนดให้จุด P อยู่บนแกน y นะครับ แต่จริงๆแล้วจะเห็นว่า จุด P เนี่ย มันจะอยู่บนไหนก็ได้ที่อยู่ห่างจาก เส้นตรงประจุเนี่ยเป็นระยะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าถ้ามีประจุกระจายตัวเป็นเส้นตรงยาวมากเนี่ยแล้วเราดูที่จุด ใดๆนะครับที่มีเส้นตรงอยู่ตรงกลางแล้วอยู่ห่างออกไปเป็นระยะรัศมีเท่ากับ r เนี่ย ขนาดของสนามไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากันหมด นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นของสมมาตรเช่นเดียวกันก็คือ เราก็จะได้ว่าถ้ามันห่างเป็นระยะเท่ากับ r เนี่ยสนามไฟฟ้าที่จุดนี้ นะครับ หรือสนามไฟฟ้าที่จุดนี้ หรือสนามไฟฟ้าที่จุดนี้ เมื่อมันห่างจากเส้นตรงประจุเท่ากันเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันหมด แต่ทิศ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวัง ทิศจะมีทิศพุ่งออกในแนวรัศมี ใช่ไหมครับ ทิศจะมีทิศพุ่งออกในแนวรัศมี นะฮะ ทิศจะมีทิศพุ่งออกในแนวรัศมี โดยมีขนาดเท่ากันถ้าเราดูที่ระยะห่างจาก เส้นตรง ประจุเท่าๆกัน นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะสมมาตรของปัญหาอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ การเขียน ในรูปแบบนี้นะครับเราก็เลยเปลี่ยนตัวแปรจาก y มาเป็นตัวแปร r นะครับแล้วก็เขียน ตัวสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากเส้นตรงประจุที่เป็นเส้นตรงยาวอนันต์เนี่ย นะครับ มีค่าตามสมการที่ล้อมกรอบเอาไว้